สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงราย ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ การมาเชียงรายของพวกเราสองคนในครั้งนี้จะต่างออกไป จากทุกครั้งที่เราเคยมากันแค่สองคน ในครั้งนี้จะดูอบอุ่นและหนาแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาญาติที่เดินทางมาจากนครราชสีมา ต่างก็อยากเที่ยวชมบรรยากาศภูเขาที่เชียงรายสักครั้ง โดยหวังพึ่งเจ้าถิ่นอย่างผมให้เป็นคนนำเที่ยว และก็ดูเหมือนว่าผมจะตื่นเต้นและดีใจเป็นที่สุดที่ได้รับหน้าที่นำเที่ยวในครั้งนี้ การที่จะมีเวลาและโอกาสจะรวมญาติกันสักครั้ง
ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะลุงเนาะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก ไม่ว่าด้วยระยะทางความไกลของจังหวัดที่ต่างกัน และหน้าที่การงานที่จะต่างกัน ผมจึงอยากทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับและเช้าวันนี้เป้าหมายของเราคือไปกราบสักการะขอพรพระธาตุดอยตุงเป็นอันดับแรก โดยมีระยะทางหากเดินทางออกจากบ้านของผมเพียง สิบห้า กิโลเมตร ใช้ความเร็วได้ไม่มากเพราะเส้นทางค่อนข้างสูงชัน แต่พวกเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะความสวยงามระหว่างเส้นทางทำให้เรามองอย่างเพลิดเพลินและใจเย็น จนอยากหยุดพักข้างทางเพื่อลงไปถ่ายรูปกันเป็นช่วงๆซะมากกว่า
รถว่าเก่าๆอย่างนี้รถใหม่ๆขึ้นเขาไม่รอดนะเก่าๆหลายปีแต่ขึ้นเขานี่กำลังดีเลยนะ
ดีเลย
รถใหม่นี่ยังบางทียังขึ้นไม่รอดอ่ะ
ติดเทอร์โบ
เออฝีมือด้วยนะเคยชินนะนะผมเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งเอารถยนต์ขึ้นมาครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีแล้ว
ขึ้นไม่ได้เหรอ
ได้ขึ้นได้แต่ว่าเอ่อผู้โดยสารกลัว <laughs> เราไม่กลัวแต่ผู้โดยสารกลัว
โดยปกติ ถ้าผมมากันสองคนกับอุ้ยเราก็จะขับรถขึ้นมากันเองครับ แต่ครั้งนี้เรามากับญาติหลายคนจึงอยากให้เปลี่ยนบรรยากาศนั่งรถโดยสารของเจ้าถิ่นขึ้นไปดีกว่า และบวกจำนวนผู้โดยสารค่อนข้างเยอะ ถ้าขึ้นรถส่วนตัวขึ้นไปคงขนกันไปไม่หมดแน่นอนครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ นานๆทีได้เป็นผู้โดยสารบ้างก็ดีเหมือนกันครับ ได้มีโอกาสชมวิวทิวทัศน์โดยไม่ต้องกังวลในการขับรถอย่างเดียว และการมาเที่ยวเชียงรายในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาในช่วงปีใหม่ หรือช่วงเทศกาล อากาศช่วงนั้นจะหนาวเย็นมาก เป็นครั้งแรกที่เรามาเยือนเชียงรายเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก ถึงแม้เราจะไม่ได้สัมผัสถึงความหนาวเย็นสุดขั้วก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญที่เราจะหมดสนุกในการท่องเที่ยวในครั้งนี้ ยังคงมีไอหมอกให้เราเห็นประปราย กับอากาศบนเขาที่มีความเย็นโดยประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา ให้เราได้ชื่นใจอยู่บ้าง เรานั่งรถผ่านเส้นทางคดเคี้ยวมาประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ก็ได้มาถึงจุดหมายที่แรกของวันนี้
อินดี้เป็นยังไงครับ หนูเมารถไหม เก่งมากลูกพ่อ
ไปเอง ไปเองสบายมาก หนูจะเข็น
อืมหนูพี่จับดีๆนะอินดี้เข็นอะ
ในแต่ละปีหรือในแต่ละวัน ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายร้อยชีวิต ที่ต่างพากันมากราบไหว้ขอพร พระธาตุดอยตุงแห่งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เราได้พบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และสิ่งดีๆในชีวิตสำหรับปีต่อไปที่กำลังจะมาถึง เป็นความเชื่อที่เราก็ไม่รู้ว่าพรที่เราขอไปจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ แต่มันก็ทำให้เราเกิดความสบายใจและมีความหวังที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีเป้าหมาย
ก็เขาทำบุญแล้ว โยนลงไป เออโยนลงไป โยนลงไป นั่นแหละอู้ลึกมากเลย เออไป
ข้างล่างลง
หาหน่อยเรา
เรามาถึงจุดที่สองของในวันนี้ ดอยช้างมูบเป็นที่ตั้งของสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า บนพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่ บริเวณทางเข้าของสวนมีพระสถูปช้างมูบที่ตั้งอยู่บนหินขนาดใหญ่ ซึ่งมีลักษณะเหมือนช้างหมอบ เป็นเจดีย์ขนาดเล็กที่เก่าแก่ อายุประมาณร้อยกว่าปี ซึ่งน่าจะเป็นที่มาของชื่อดอยแห่งนี้ จุดที่สาม เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้ เรามาถึงสวนแม่ฟ้าหลวง พระตำหนักดอยตุง เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาว แต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้เข้าชมได้ทั้งหมด แต่ก็ไม่เสียใจครับ เพราะเราก็ได้มาแล้ว